เอาละครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห น้องๆเป็นยังไงกัน
โอ้โห
สนุกไหม
อ๋อ
สนุกมาก อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรียนเชิญทีมแชมเปี้ยนตรงกลางเวทีก่อน
ค่ะ อ่าโอเคค่ะ
เชิญตรงกลางเลย เชิญตรงกลางเลย โอ้โห
อ่ะ
มันช่างเป็นโมเมนต์ที่มีความสุขเหลือเกิน
ช่วย อ่ะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนก่อนที่เขาจะยกถ้วยเนี่ยให้ทุกคนเขาดาวน์พร้อมๆกันโอเคไหมคะเออ
โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเขาน์ดาวน์พร้อมกับชูถ้วยกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไป ห้า
สี
สี่
่
สาม
สาม สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง let's go
และนี่คือแชมเปี้ยนในรายการ RoV T-POP MVP Showmatch ค่ะ ได้แก่วง
และแน่นอนนะครับนอกจากถ้วยรางวัลอันทรงเกียรตินี้แล้ว
ค่ะ
ทีมแชมเปี้ยนจะได้รับรางวัลนะครับ เป็นคูปองถึง สามแสน คูปอง
นี่คือภาพความประทับใจนะคะ วินาทีแชมป์ของพวกเขาที่ฝ่าฟันอย่างยาวนาน
โอ้โห ซึ่งทั้งสองเกมต้องบอกเลยว่า ออกหน้าไหนก็ได้
ใช่ค่ะ
มีความพลิกไปพลิกมา
อืม
ตื่นเต้นตลอดทุกวินาทีของเกมเลยจริงๆครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นทั้งสามวงบัสนะคะ
นี่
ที่วันนี้ทำได้ดีมากจริงๆนะคะ สมมงทั้งหมดนี้สมมง
สมสมมงมาก
ค่ะ
เสียดายอยากเห็นเกมที่สาม <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว
เออ เนาะ เออเกือบแล้วเกือบแล้วนะคะ นี่คือแชมเปี้ยนในรายการนี้ค่ะ
โอเค ทั้ง ห้า คนนะครับ mid lane นะครับ โดย Thai offlane นะครับ หรือว่า Dark Slayer lane โดย Peemwasu ครับ jungle ภูธัชชัย support ที่โดดเด่นมาก ๆ จริง ๆ วันนี้ต้องยกให้ Khunpol เลยนะครับ
ค่ะ
และ carry ตัวยิงของเราเหมียวเปอร์นั่นเองนะครับ
ท่าน่ารักมากๆเลย
สมกับที่เหมียวเปอร์ซ้อมมาจนเจ็บข้อมือ
<laughs>
นี่
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ คุณทวิพรเทียนประเสริฐค่ะ ผู้จัดการอาวุโสบริษัทการีนาออนไลน์ประเทศไทยค่ะ ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลอย่างเป็นทางการบนเวทีด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะทุกคน นี่คือผู้บริหารของเรานะคะ ที่จะมามอบรางวัลให้กับแชมเปี้ยนในรายการนี้ค่ะ
เดี๋ยวเรียนเชิญทีมแชมเปี้ยนนะครับ
ค่ะ
มารับรางวัลที่ตรงกลางเวทีด้วยอ่าขอบคุณแฟนๆเสร็จแล้วเชิญรับรางวัลนะครับ
ค่ะ มารับรางวัล
ถ้าไม่เอารางวัลนี้ยกให้พี่ก็ได้นะครับสามแสนคูปองเลย
ใช่แล้วค่ะ จะไปสุ่ม Dimension Breaker นะคะ
ใช่
เออ
มา
<laughs> แย่งชิงกันแล้ว เอ็นดู
คือแบ่งกันถือเหรอ
<laughs> อ๋อแบ่งกัน แบ่งกันเนาะ
แบ่งกันถือเหรอ
รางวัลต้องแบ่งกันนะคะ นี่คือรางวัลของแชมเปี้ยนของเรานะคะ RoV T-POP MVP Showmatch นะคะ รับไปเลยค่ะ สามแสนคูปอง
สามแสนคูปองนี่
ก็สามแสน บาท
โอ้โห แทบจะ all skin ได้เลยนะ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกสักเล็กน้อยนะคะ
จะยืนกันยังไงอะเนี่ย
กับผู้บริหารของเราค่ะ
ยืนกันยังไง
วันนี้ RoV ของเรามาเสิร์ฟความฟิน เสิร์ฟความสนุกให้กับทุกคนนะคะ แล้ววันนี้เต็มอิ่มมากๆ
อ่าเดี๋ยวของทีมบัสของเราประกอบถ้วยก่อนนะฮะ ประกอบถ้วยก่อน
เอ็นดูอ่ะ <laughs> เออ นี่คือภาพความประทับใจของวินาทีแชมเปี้ยนค่ะ ที่รับรางวัลนะคะ เป็นการถ่ายภาพร่วมกันสักเล็กน้อยค่ะ
ไปแล้วนะครับ
โอ้เมื่อกี้ลุ้นมากๆเลยเนาะ สูสีนะเอาจริง
ใช่ แล้วคือทั้งสองทีมก็เต็มที่สุด
ค่ะ อ่า ใช่แล้วค่ะ
ๆ ผมว่า คีย์หลักปีหน้าเนี่ยตั้งแต่ตอน draft แล้ว
ค่ะ และยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เพราะเรายังมีรางวัลพิเศษอีก สาม รางวัลด้วยกันค่ะพี่โก้
รางวัลแรกกันเลยนะครับ รางวัล Challenger Team ของการแข่งขัน RoV T-POP MVP Showmatch ครับ ผู้ท้าทายที่กล้าหาญของเราในวันนี้ครับ
อ่า
ขอเสียงดังๆให้ทีม Proxy หนึ่งครั้ง
ได้รับไปเหมือนกันนะคะหนึ่งแสนห้าหมื่น
อ่า
คูปองค่ะ
ใช่แล้วครับ และยังมีเหลืออีกสองรางวัลใช่ไหม
ใช่ค่ะ นั่นก็คือ เอ็ม วี พี ของแต่ละทีมนั่นเองค่ะ
อ่า ก็คืออันนี้จะเป็น
อ่า
เอ็ม วี พี รวมของทั้งหมดเลย ไม่ใช่เป็นแต่ละเกมแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
เราจะรวบรวมเอาคะแนนเอาสถิติมา แล้วก็สรุปว่าทีม
ค่ะ
Challenger ใครได้เป็น เอ็ม วี พีทีม
อ่า
Champion ใครได้เป็นเอ็ม
ใครได้เป็น เอ็ม วีพี
วีพีนั่นเองครับ
อ่าก็จะได้รับเหรียญรางวัลแล้วก็คูปองไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือภาพความประทับใจนะคะ ของผู้ท้าทายที่กล้าหาญในวันนี้ค่ะ กับทีม Proxy เอาละค่ะ และรางวัลถัดไปนะคะ กับรางวัล เอ็ม วี พี ทีม Challenger จะได้รับไปเลยนะคะ สามหมื่น คูปอง
ใช่แล้วนะครับ
พร้อมเหรียญรางวัล RoV T-POP เอ็ม วี พี แฟนๆคิดว่าใครได้คะ
อ่าในทีม Proxy คิดว่าใครจะเป็น เอ็ม วี พี ครับ
ได้เหรียญรางวัลพร้อมกับ
ก่อนเหรอก่อนเดี๋ยวก่อน
และรางวัลนี้ได้แก่ อองลี
แสดงความยินดีกับอองลีด้วยนะครับ
ค่ะ อองลี Proxy ค่ะรับไปเลยค่ะ
โอ้โห
สามหมื่น คูปอง แล้วก็เหรียญรางวัล RoV T-POP เอ็ม วี พี ค่ะ นี่ โอ้ยเขามีเหรียญเป็นเหรียญกล้าหาญเนาะ
ใช่
น่ารัก น่ารักมากๆเลยนะคะ
มันมีคุณค่าทางจิตใจมาก ๆ จริง ๆ นะครับ ต้องบอกเลยว่า
ใช่นี่คือ เอ็ม วี พี ของทีมค่ะ
และนี่จะเป็นเหรียญแรกสำหรับการแข่งขันด้วยนะครับ เอาละครับผม นี่คือ เอ็ม วี พี จากทีม Challenger นะครับ
ค่ะ ไฮโน่ของเรา
ไฮโน่
อยากจะหยุดเวลาไว้ตรงนี้
นี่ เอาละครับผมและอีกหนึ่งรางวัลสุดท้ายที่ทุกๆคนรอคอยนั่นก็คือรางวัล
อ่า
เอ็ม วี พี หรือว่า Most Valuable Player นะครับ จากทีมแชมเปี้ยน ซึ่งจะได้รับรางวัลเป็นคูปอง ห้าหมื่น คูปองพร้อมเหรียญรางวัล RoV T-Pop ครับ และ เอ็ม วี พี ของทีมแชมเปี้ยน คิดว่าเป็นใครกันครับ อ่า โอ้โห จริงๆ โดดเด่นทุกคนนะ
อืม โหเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
เอาละครับ และ เอ็ม วี พี ทีมแชมเปี้ยนได้แก่ ภูธัชชัยครับผม นี่ jungle ของเรา ต้องบอกว่าในเกมที่สองนี่เขาไถป้อมล่างไปหมดเลยนะฮะ
น้องโสยน้องโส
เอ
ยเอ
อ เป็นคนที่ปล่อย
อ
super creep ในเลนล่างได้ก่อน
ค่ะ
นี่ครับ
รับไปเลยค่ะ ห้าหมื่น คูปองนะคะ แล้วก็เหรียญรางวัล RoV T-POP เอ็ม วี พี ค่ะ สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ
โอ้โห มันมาก สนุกมากผมบอกเลยนั่งดูอยู่ข้างๆนี่ไม่กระพริบตา
จริง อยากให้มีสักสามเกมค่ะ
ใช่และเชื่อว่าแฟนๆทุกคนที่ดูอยู่ก็สนุกมากๆเช่นเดียวกันนะครับ
มาขนาดนี้ ใช่ค่ะ โหเสียงดังมากเลยนะช็อตแบบ
ใช่
ช็อตบวกอะไรต่างๆแฟนๆ
โอ้โห
นี่ส่งเสียงให้กำลังใจกันเต็มที่เลย
นี่เหมือนเวลาดูแข่งโปรลีกจริงๆเลย
ใช่ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ่ายภาพกันสักเล็กน้อยนะคะ
เอาละครับผมได้รู้แชมเปี้ยนของเราในวันนี้
นี่คือคนเก่งของเราค่ะ
เอ็ม วี พี ทั้งสองทีมเราถ่ายรูปรวม
เอ็นดูถ้วยเนาะคุณสร้างตำนานนะคะ นี่คือถ้วยใบแรกและเป็นถ้วยที่สามารถประกอบได้
ใช่ แบ่งกันไง มีตั้งห้าคน
แบ่งแบ่งกัน
มีตั้งห้าคนเอากลับไปคนละส่วน
<laughs> น่ารักน่ารักนะคะ
นี่ถ้วยหรือการเอ็กโซเดียโทษที
<laughs> นี่ค่ะ
โอเคนะครับผม
นี่คือศึกการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ในวันนี้นะคะ กับ RoV T-POP เอ็ม วี พี Showmatch ค่ะ ยินดีกับทั้งสองทีมด้วย สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ
สมมงสุดๆ
โอ้โห มันสนุกสุดยอดจริง ๆ นะคะ นี่คือ เป็นครั้งแรกนะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ คุณทวิพรเจียนประเสริฐนะคะ ผู้จัดการอาวุโสบริษัทการีนาออนไลน์ประเทศไทยค่ะ ที่ให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณ
เราให้โอกาสแฟนๆ ได้ถ่ายภาพร่วมกัน เป็นการเฉลิมฉลองของพวกเขาทั้งสองคนนะคะของสองทีมนะคะ
อย่าว่าแต่แฟนๆไม่รู้เลยผมก็ไม่รู้เลยนี่สะดุ้งอยู่เหมือนกัน
เออเมื่อกี้ก็เอ้าฟูขึ้นมาแล้วถ่ายไม่ทันเสียดายอุตส่าห์มารอนะคะ เอาละค่ะ ทุกคนเตรียมมือถือกันให้พร้อมนะคะ อ่าโอเคค่ะ
โอเค
โอเคโอเค
โอ้โห ถามความรู้สึกสักนิดนึงดีกว่าสุดยอดมากๆ
ได้ถ่าย อ่ะ
ยินดีด้วยกับ
ยินดีด้วยกับทั้งสองทีมนะคะ
ทีมแชมเปี้ยนของเรารวมถึงทีม Challenger คุณสุดยอดมากๆ
อ่ะ
ถ้ามีจัดอีกมากันไหมทุกคน
มาไหม
อ่า
มาเนาะโอ้โหสนุกสุดๆเลย
โอ้โห ยินดีด้วย ยินดีด้วย เก่งมากๆนะครับ
ค่ะ อ่ะ
เกมที่สองนี่ยิ่งมันเลย เพราะว่าแบบมีการพลิกไปพลิกมา แล้วลากไปถึงช็อต God Slayer ด้วย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างถามความรู้สึก ผมขอถามคุณว่ามีหน้าผมว่าเป็นผมมองมีนี่ฮัลโหล
มีหน้ามีหน้าอ่ะโอเค
อ่าถามความรู้สึก
โอเค
ครับผมก็รู้สึกว่าหยิบมีหน้ามาเพราะว่าเล่นคู่กับไวโอเลตครับผมใช่เพราะว่าเหมือนแบบว่าเป็น
อ่า
combo ที่แบบดึงดึงพี่ๆเข้ามาแล้วก็แบบว่าให้น้องเขายิงต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ผมเห็นตอน draft แล้วผมหันไปคุยกับอีกคนนึงว่า โอ้โห มีหน้าเกมนี้ value มากเพราะเจอลาวิว
ครับ
เจอโอเมนเก็บ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
stack ง่ายเลย
ใช่ใช่ใช่แบบยิ่งเจอยิ่งแบบฟาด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 ครับ
โอ้โห
อืม
ลอเรียวเป็นไงครับลอเรียว
รอเรียกก็เออจะบุกบุกศูนย์ศูนย์ก่อนตอนแรกๆยังไม่เกิดครับตอนแรกๆแล้วก็แบบว่าแย่งปูฟาร์มไปเรื่อยแล้วก็ค่อยไปเล่นกับเพื่อนใช่
อ่าอ่า ครับผม
ค่ะ
เทพเจ้านางฟ้า
อื
อ่า
มคอปเปอร์เป็นยังไงครับคอปเปอร์ความเกมเกม
คือผมเป็น main ไวโอครับ
อ่าเป็นไวโออยู่แล้วทำไมครับ
แต่ผมเสียดายนิดนึง คือผมโดนเพื่อนลาดครับ
<laughs>
เอาจริงๆถ้าผมได้ kill อันนี้นะ ผมอาจจะแบบมีลุ้นอะ
เกิดกว่านี้
แบบได้ kill เยอะกว่านี้
อ่าก็คือก็คือแบบรวยกว่านี้ของเยอะกว่านี้อ๋อก็จริงๆ
ใช่ แล้วเหมือนแบบ
Khunpol ทั้งสองเกมเกมแรกเขาเล่นโตโร่คิวไปห้านะคุณ
เออเขาแย่งรวมแย่ง kill กันพี่
ผมเป็นโตโร่ assassin นะพี่
เออครับผม Peemwasu บ้างคุณก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ make play สุดๆเลย
ครับผมก็ตอนแรกจะเล่นมูลาดครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เขาเขาแบนตัวช่ำผมครับ ผมก็เลยแบนลิกเตอร์ใส่ไปเลยสองเกม
<laughs> เออ
นี่
เหมือนกันผมไม่ได้เล่นเขาก็ต้องไม่ได้เล่น
เออ คุณคุณกัน
เออ
เหมือนกันอะไร
คุณกันกำหมัดแล้วนะคุณกันกำ
เออ
ใช่
หมัดแล้ว
ผมคิดในใจแล้วครับว่าลิกเตอร์ไม่น่าได้เฉิดฉายแล้ว
ไม่ได้เออเพราะว่าคุณเฉิดฉายไปในตอนโชว์แล้วไงตอนปันแมตช์ไปแล้วแล้วก็พูด
ใช่ ใช่ ตอนแรกก็ไม่
อ่ะยังไงนะฮะ
เอ่อโอเคครับพี่โก้ก่อนก็ได้ครับ
ได้แหละทีมบอกว่า
ตอนแรกผมจะบอกว่าไม่ค่อยมั่นใจปลาไหลเหมือนกันแบบคิวก็อตอะไรเงี้ยเพราะแบบเพิ่งซ้อมเมื่อวาน
อ่า
ค่ะ
อะไรเงี้ยซึ่งวันนี้ก็มีจังหวะแบบ ก็เอา play อยู่นะก็เอา play อยู่
เออ
เออไม่แล้วคือ
เอาเพเอาเพ
ไม่หยิบ flicker ไม่หยิบ sprint หยิบรอหัวร้อนมาด้วย
หยิบรอตีสู้อย่างเดียว
โอ้
เออนักสู้นักสู้
คือยืนตียืนตีสู้
อ่
ครับ
เออครับผมอ่ะภูธัชชัยกัปตันทีมความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับทั้งสองเกมชอบ
า
ครับผมก็เอาจริงๆพี่คิมนี่ยืนดีมากๆเลยนะคือแบบเล่นเล่นยากมากคือถ้าสังเกตคือผมวิ่งทั่ว
เกมไหน เออ
map เลยแบบหาตังค์แบบตามเขาไม่ทันเลยคือเขารวยจัด คือต้องแบบวิ่งฟาร์มตลอดเลยแล้วก็เรียกว่า
อืม
split push แยกดันอย่างเดียวเลยแบบแทบไม่ได้แบบแทบถ้าสังเกตดีคือผมเนี่ยแทบไม่มีโอกาสแบบล้วงเข้าไปถึงแบบ
ใช่
carry ก็คือเขายืนดีมากๆก็เลยแบบแยกดันเรื่อยๆเลยครับผม
โอ้โห นี่นี่คือเป็นเป็นเป็นแบบเป็นการชมคนที่เล่น carry เขาจะรู้กันนะการยืนดีนี่สำคัญมากๆสำหรับตำแหน่ง carry นะครับผมอ่ะมาถึงทีม
ค่ะ
Challenger ของเราผมขออนุญาต
อ่ะ
ชื่นชมคุณวิกเตอร์ก่อนได้ไหม
เออ
เกมเกมแรกเนี่ยเล่นเตนแบบช็อตแบบ
<laughs>
pro player เอารอนฟิลลี่พร้อม flicker ปุ๊บโอ้โหผมเห็นหลายช็อตมากเท่มาก
เออ
เอาละครับ signature ผม
ใช่ไหม
flicker flicker เทนไถ
เออ
ผมเคย solo queue มาหลอกมา
วิ่งไป เออ
ไถเข้าป้อมแล้วมันก็ตายเลยเองเลย
อ่
เออ
ใช่
า
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกไหมคะ
สนุกครับ คือผมแบบนี่แหละผมจริงจังเรื่องแบบเรื่องแบบพวก pick and ban มากครับ
ครับผม
ตอนเราแบบน่าจะพลาดเรื่องว่า gameplay เดินเกม เพราะแบบทีมบาสเนี่ยเดินเกมดีมากๆครับ
อืม
แต่ไม่แบนนะครับ ทีมเราลืมแบน <laughs> คอปเปอร์ครับผมคนนี้
เออ
อ่า
เอ็นดูนะคะ
โอเค
ไอ้ทุกทุกคนเลยไหมคะสักคนละเล็กน้อยละกันอ่าค่ะ
เอาถาม อ่า คนละเล็กน้อย กันก็ได้ครับเริ่มจากทางฝั่งกันมา
ค่ะ
ครับก็สนุกดีครับวันนี้เป็นการแข่งครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากครับก็บอกเลยว่าน้องๆบัสคือเล่นกันได้ดีมากๆครับคือเลนผมก็คืออยู่กับน้องพีมตลอดเลยน้องพีมไม่ไปไหนเลยฮะก็
เออ
ตึงๆกันทั้งคู่ครับต่างคนต่างแบบยึกยักเอ้ยเราจะเข้าดีไม่เข้าดีฮะเราก็แบบเกรงๆกัน
ตึงจริง offlane นี่คือตึงจริง
ใช่ครับ
ตึงจริงตึงจริงนะคะ
introvert มาก ครับผมโชกุนละครับ
ครับ
ครับบางคนก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็รู้สึกว่าน้องๆ BUS เก่งมากๆครับ แบบว่าคุณเล่น mage แล้วก็ตัวมันบางใช่ไหมก็จะโดนแบบว่า รุมแบบว่าทำร้ายตลอด
นี่นี่ตะกี้ถ้ามีตำแหน่งขวัญใจมหาชนนี่คนนี้ได้นะเนี่ย
ก็ ก็คือไปตรงไหนก็คือโดนลุมเตะ
เออ
ใช่แล้วก็สนุกครับถือเป็นเป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆครับผมก็ดีใจที่เล่นกับน้องครับแล้วก็เผื่อถ้ามีโอกาสข้างหน้าก็เดี๋ยวเรามาแข่งกันใหม่ครับ
นี่โอเคถามความรู้สึกของคิมบ้างเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ
ครับผมดีครับดีครับผมก็สนุกครับผมเหมือนเล่นแบบเล่นเล่นออกมาเล่นเกมแล้วก็กระชับมิตรได้ผ่อนคลายครับหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่น่าเครียดมากเลยนะฝั่งเนี้ยเออน่าแบบ
ฝั่งนี้
เออ
ฝั่งนี้ครับผมแต่ว่าจบเกมก็เนี่ยครับมีแต่รอยยิ้มมิตรภาพดีๆให้กันและกันครับผมเยี่ยมเลยครับ
อ่า
อ่ามาถึงองรีครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็บัสเล่นโหดมากครับผมสมคำร่ำลือคือผมได้ยินคำร่ำลือแบบตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าเราจะมีโปรเจกต์
อืม
showmatch นะครับแล้วบอกโอ้ภูธัชชัยเนี่ยตึงพีมก็ตึงผมก็ตึงนะ
เออ เอ้ย
มีหา
อ๋อไปเวนั้นซะแล้ว
ใช่ครับแต่ต้องยอมรับว่าบัสเขาแบบเออ
ค่ะ
gameplay แล้วก็เขาเขาเติมกันดีมากครับผมใช่ครับแต่ไว้เจอกันใหม่นะ
อืม
นี
ได้เสมอครับ
่
เดี๋ยวไปเล่นด้วยกันครับ
เดี๋ยวเล่นด้วยกันครับ
รอบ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 สงสารทารก
เจอกัน
<laughs> มาที่พี่กรณ์พี่หมอกรณ์
อ่ะพี่กรณ์นะคะ
ถามความรู้สึก
คือโค้ชโค้ชไม่เห็นมามาแบบ
โอ้
ไม่ผมไม่อยากรบกวนสติของทุกคนไงแบบทุกคนกำลังมีสมาธิอยู่ผมเห็นวิกเตอร์ที่นั่งเครียดเลยแบบว่า ตึงมากก็ดีใจกับทุกคนนะครับที่แบบได้เล่นสนุกกันวันนี้ครับ แล้วก็เชื่อว่าแฟนๆน่าจะแบบชอบกันมากๆอะไรเงี้ยครับก็หวังว่ารอบหน้าเราจะได้เล่นกันอีก แล้วก็เดี๋ยวผมกลับไปฝึกมาก่อน ผมกลับไปฝึกมาก่อนแล้ว next time อย่าแบนแวนนะครับผม
โดนทุกตาแวนกับแม็กนี่โดนทุกตา
เออ เออฝังใจนะฝังใจนะเดี๋ยวไปฝึกมาเพิ่มนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะและนี่คือบทสัมภาษณ์ของทั้งสองทีมค่ะ
ครับผม โอเค ขอบคุณครับ
สุดยอดมากๆเลย
ตอนนี้ก็ถือว่าการแข่งขันโชว์แมตช์ของเราในครั้งแรกยังอยู่กันต่อได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวมีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับวันที่
ค่ะ อ่า
ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้แค่ login เข้าเกมนะครับทุกคนสามารถรับ skin เอ็ม วี พี Enigma Kane นะครับหรือจะเข้ามาเปิดกล่องปริศนาชิงรางวัล Dimension Breaker ครบเซตและคูปองอีก หนึ่งแสน คูปองครับหรือรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับนอกจากนั้น RoV ยังใจดีเปิดให้เล่นทุก skin ทุกโหมดทุกฮีโร่ตลอด สุดสัปดาห์ด้วยแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมจดไว้เลย
ใช่แล้วค่ะ แล้วขอย้ำประชาสัมพันธ์กันอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ สามารถไปแสดงบัตรจอดรถได้เลยนะคะ ที่บริเวณฟอเย่ด้านหน้านะคะ ได้สูงสุดถึง หก ชั่วโมงเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะสำหรับโชว์แมตช์สุดพิเศษของเราในแมตช์ที่สาม จริงๆยังอยากคุยกับพวกเขาต่อเนาะ
อีกอีกสักแมตช์หนึ่งไหม
<laughs>
อีกสักเกม
เออ
เอออยากเห็นสามเกมโอเคขอบคุณ Challenger และทีมแชมเปี้ยนมากๆคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณคร
บ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองทีมด้วยค่ะ
ับ
Proxy และ BUS
เชิญครับ